สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย มิสเตอร์ Q Android ที วี ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Game Booster Speed Up Play Games Faster Smoother ครับ แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมของคุณนั่นเองนะสำหรับใครหลายคนที่มีปัญหาในการเล่นเกมนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยอาจจะเกมเด้งบ้างเกมหลุดบ้างหรือเกมค้างบ้างเกมกระตุกบ้างนะครับก็อาจจะต้องมีปัญหานี้ในมือถือรุ่นเก่าๆซึ่งผมก็ไปเจอแอปพลิเคชันนี้มาครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับข้างในนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สำหรับตัวข้างในนะครับมันก็จะบอกว่าจะเร็วขึ้นสี่เท่าอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคตรงนี้คุณจะต้องให้อนุญาตการสิทธิ์การเข้าถึงก่อนนะครับผม อ่ามันก็จะขอ storage เนาะขอเข้าถึงข้อมูลความจำต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับ notification วันนี้ปุ๊บ using start permission นะครับก็ enable ไปให้หมดเลยนะครับ ปุ๊บ โอเค พอคุณให้เสร็จแล้วนะครับก็ เรียบร้อยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับมันก็จะบอกสถานะของคุณนะครับตอนนี้ อย่างของผมเนี่ยมันบอกว่ามีแรมฟรีอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็สามารถกด boost ได้เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับให้มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตรงนี้นะครับจากสี่จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันจะแก้ปัญหาตรงที่ว่าเกมเด้งนะครับหรือเกมกระดุกกระตุกนั่นเองนะครับตรงนี้จะแก้ตรงนี้เนาะ โอเคต่อไปตรง Tool นะครับจะมีหลายโหมดด้วยกันนะครับจะมี Power Boost Auto Boost Notification Manager Video Recording นะครับแล้วก็ Gameplay Mode นั่นเองมันจะมีหลายๆอย่างนะครับก็เลือกตามความเหมาะสมตามการใช้งานของคุณนะครับอย่าง Power Boost นะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่ให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นั่นเองนะครับก็คือเหมือนดึงประสิทธิภาพ performance ต่างๆเกี่ยวกับมือถือของคุณเนี่ยให้มันเอ่ออยู่ในจุดสูงสุดนะครับ โดยวิธีการของมันเนี่ยน่าก็น่าจะเป็นการเคลียร์แรมนะครับอืมเคลียร์แรม ประมาณนั้นก็กดไปนะครับแล้วก็ Auto Boost นะครับอันนี้จะเป็นการ ทำให้มัน boost อัตโนมัติตอนที่คุณเนี่ยเข้าไป แอปนี้นี้นะครับอย่างเช่น คุณเข้าเกมนี้ปุ๊บคุณก็กดเปิดนะครับแล้วก็มันจะ boost ให้อัตโนมัติเลยนะครับตอนที่คุณเข้าเกมเกมนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ประมาณนี้เนาะต่อไป Notification Manager อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการแจ้งเตือนนะครับว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับที่มันจะแจ้งเตือนหรือมันจะบล็อกแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับมันก็จะขึ้นแสดงตรงนี้เนาะถ้าคุณเปิดใช้งานนะครับ ตรงตั้งค่าก็ เลือกได้นะครับว่าจะเอาแอปไหนเนี่ยไม่ให้มันแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่น Facebook แบบเนี้ย Messenger แบบเนี้ย ไลน์ แบบเนี้ยมันแจ้งเตือนบ่อยคุณไม่อยากให้มันแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่ากวนกวนเวลาคุณเล่นเกมแบบเนี้ยคุณอาจจะจริงจังการเล่นเกม stream อยู่แบบเนี้ยก็ไม่อยากให้อะไรแบบเนี้ยมันมากวนใช่ไหมครับ คุณก็สามารถกดติ๊กถูกเพื่อที่จะบล็อก notification ตรงนั้นได้นะครับ โอเค พอคุณเลือกเสร็จแล้วนะครับ ตรงตั้งค่าด้านบนขวาเนี่ยคุณเลือกเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วคุณก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ พอมีการแจ้งเตือนอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็จะมาแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นแถบตรงนี้นะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ ที่คุณอาจจะไม่เห็นหรือพลาดไปนั่นเองนะครับ เพราะมันถูกบล็อกไว้เนาะ มันก็จะมาแสดงตรงนี้ คุณก็สามารถมาดูได้ ต่อไป video recording นะครับ อันนี้จะเป็นการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับ โอเค มันก็จะขออนุญาตสิทธิ์กล้องด้วยนะครับ คุณก็กดโอเคไป แล้วกด start now นะครับ มันก็จะทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอัดคลิปหน้าจอให้นะครับ แต่ผมจะไม่สาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะซ้อนทับกับตัวที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นะครับ มันจะทำให้ error ได้นั่นเอง เอ่อ มันจะมีวิดีโอนะครับ แสดงวิดีโอได้ มี all video original edit video นะครับ original video ก็คือวิดีโอที่คุณอัดจากแอปนี้นั่นเอง มันก็จะแสดงให้นะครับ edit video ก็คือวิดีโอที่มัน edit แล้วก็คือมันเขาเรียกว่าตัดแต่งตัดต่อแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ ซึ่งแอปนี้เนี่ยมันสามารถที่จะตัดต่อวิดีโอได้ตรงรูปกรรไกรนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าเอ่อมันน่าจะตัดไม่ได้แบบละเอียดมากถึงขั้นโปรแกรมที่ทำมาโดยเฉพาะเรื่องของการตัดต่อวิดีโออาจจะไม่ละเอียดถึงขั้นนั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากแบบว่าตัดแบบคลิปสั้นๆ คลิปง่ายๆนะครับ ก็สามารถลองใช้ได้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองโหลดแอปอื่นมาอีกนะครับ ให้เปลืองพื้นที่ในมือถือนั่นเอง ส่วนการตั้งค่านะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ ตรง bitrate คือความคมชัดนะครับ ถ้าคุณอยากได้วิดีโอที่มันเคลียร์ใสแบบไม่มีแบบความมึนความเขาเรียกว่าความไม่ชัดอ่ะ อ่า คุณก็เลือกเป็น สิบหก บิตได้นะครับ แต่ไฟล์วิดีโอของคุณเนี่ยก็จะมากขึ้นนั่นเอง ต่อไป frame rate นะครับ อันนี้ก็จะมี ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส สามสิบ เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ตามความชอบของคุณเลย ถ้าคุณเลือก หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย มันจะรีดประสิทธิภาพมือถือของคุณมากขึ้น สิ่งที่ตามมาคือมาแบตมือถือจะลดเร็วขึ้น แล้วเครื่องก็จะร้อนนั่นเองนะครับ คุณก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมเนาะ ว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ ถ้าคุณอยากเล่นเกมระยะยาวนะครับ ก็ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้ว ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส เนี่ยคืออะไร มันเอาเหมาะกับเกมที่มันง่ายๆนะครับ อย่างเกมต่อบล็อกแบบเนี้ย เกมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคือเกมง่ายๆ เกมไม่ได้แบบใช้กราฟิกอะไรเยอะนะครับ เกมฆ่าเวลา เกม arcade อะไรเนี้ยนะครับ จะเหมาะกับ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ พอมันเหมาะแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องคุณไม่ร้อน แล้วก็ทำให้เครื่องคุณเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการอัดนะ อ่า การอัดตอนนี้ตอนที่คุณอัดไปเล่นไปนะครับ ที่ผมอธิบายอยู่นะ ประมาณนี้ ต่อไป audio recording อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการอัดเสียงนะครับ ว่าที่คุณพูดพูดพูดไปใส่ไมค์โทรศัพท์เนี่ยจะให้มันจะให้มันอัดลงเครื่องหรือเปล่านะครับสามารถเลือกได้เนาะ บางคนเนี่ยต้องการที่แบบว่าเก็บ moment สำคัญนะครับ funny moment ที่มันเกี่ยวกับในเกมอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องการที่จะต้องการเสียงภายนอกนะครับ ต้องการตัดเสียงภายนอกออกไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะ ต่อไป Shake to stop นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสั่นเครื่องนะครับเขย่าเครื่องอะไรเนี้ย จะทำให้มันหยุดอัดวิดีโอได้นะครับ ในกรณีที่คุณเนี่ย ปุ่มเสียหรือ ปุ่มมันค่อนข้างที่จะไม่ดี หรืออาจจะแบบกดแล้วไม่ถนัดอะไรแบบนี้ก็ว่าไปว่ากันไปนะครับ ก็สามารถ Shake to stop ได้ ต่อไป turn off screen to stop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกดปิดหน้าจอเพื่อที่หยุดอัดวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สามารถได้เนาะ ต่อไป recording delay นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตั้ง delay วิดีโอได้นะครับ อย่างเช่นคุณกดอัดมันก็จะนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็อัดให้ประมาณนี้ คุณสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของคุณเลย เพื่อที่คุณเนี่ยจะสามารถที่จะเตรียมตัวเตรียมใจที่จะอัดวิดีโอได้นะครับ หายใจฮืดหนึ่งฮืดสองฮืดสามได้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะอัดจริงๆนั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับในการอัดวิดีโอ พอคุณทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็กด recorder ไปได้เลยนะครับ มันก็จะอัดให้เนาะ โอเค ต่อไป Gameplay Mode นะครับ อันนี้จะเป็น เรื่องของ โหมดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกมเนาะ มันก็จะปรับนู่นปรับนี่ให้เกี่ยวกับการตั้งค่ามือถือของคุณ อย่างเช่น คุณต้องการที่จะเล่นระยะยาวนะครับ Long Play เนี่ยอันแรกนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้นะครับ เห็นไหม เอ่อถ้าตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าจอหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้หน้าจอผมมันค่อนข้างมืดนะครับ อืม คุณก็สามารถที่จะ กดเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนเนาะ นี่ offline mode general mode อะไรนี้ โอเคเอาลงลงก่อน <laughs> แสบตานะครับ อ่ะ long play เนี่ยมันบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันจะบอกว่ามันจะปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ ปิดบลูทูธ ปิดกันสั่น แล้วก็ปิดเสียงนะครับ แล้วก็ set brightness ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ screen time out ที่ ห้า per second นะครับ ก็คืออ ปิดแทบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ให้ Screen on Time เนี่ยมันน้อยที่สุดก็คือ ห้า วิวินาทีนั่นเองนะครับ ต่อไป Power Mode เนี่ย อันเนี้ยนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับการเล่นเกมแบบ Full Step เลยนะครับ หน้าจอแบบสว่างสุดอะไร max สุดอะไร max สุดไปหมดเลยนะครับ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพเอ่อประสบการณ์ของคุณเนี่ยในการเล่นเกมก็จะดีมากขึ้นนั่นเอง ต่อไป Play Offline นะครับ ถ้าใครเล่นเกมออฟไลน์นะครับ ไม่มีออนไลน์ไม่ใช้เน็ตนะครับ ก็เลือก Play Offline ได้อันที่สามเนาะ ต่อไป General Mode นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดทั่วๆไปนะครับ ก็สำหรับเล่นเกมทั่วๆไปไม่ได้เกมกราฟิกมาก หรือไม่ก็ เกม Subway เนี่ยเกม Temple Run แบบเนี้ยอ่านะครับ เกมทั่วไปแบบนั้นเนาะ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เลือกใช้งานได้เต็มที่ตามที่คุณต้องการเลยนะครับอืม ต่อไป Ad Mode นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆกับ Custom Mode นั่นเองก็คือการเลือก โหมดตามที่คุณต้องการได้นะครับ แล้วก็เลือกไอคอนได้ด้วยนะ ไอคอนเนี่ยมันก็มีให้เลือกประมาณ เก้า อันนะครับ คุณก็เลือกตามที่คุณชอบเลย ประมาณนี้ อันนี้ซาวนะครับ คุณสามารถเลือกซาวได้ว่าจะให้โหมดเนี้ยซาวในการเล่นเกมอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกได้ คุณจะได้ไม่ต้องมาเปิดเสียงปิดเสียงลดเสียงเองโดยอัตโนมัติเนาะ มันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับคนที่จริงจังกับการเล่นเกมมากๆนะครับ ต่อไป vibration นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสั่นนะครับ อย่างถ้าใครแบบเครื่องมือถือสั่นดีๆหน่อยก็เปิดเอาไว้นะครับ มันก็จะฟินมากๆตอนเล่นเกม ไป brightness อันนี้ก็ความสว่างหน้าจอนะครับ ก็เลือกได้ ต่อไป mobile data อันนี้ก็ก็เกี่ยวกับเครือข่ายมือถือนะครับ ก็เปิดไว้ Auto Sync นะครับ ก็การซิงค์ข้อมูลอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ คืออะไรผมไม่ต้องอธิบายก็ได้ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไป Info นะครับ อันนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับ มือถือนะครับ ข้อมูลมือถือของคนต่างๆนะครับ ว่าสเปคเป็นอะไร มันก็จะบอกสเปคแบบจุดจุดจุดเด่นๆของมือถือของคุณนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างเช่น Android สิบ โมเดลนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ซี พี ยู เป็นอะไรนะครับ Qualcomm แปด Core อะไรแบบเนี้ย มันก็จะบอกให้คุณได้รับทราบรับรู้นั่นเองนะครับ เผื่อว่าเอาไว้เทียบสเปคได้นะครับ แบบว่าเอ้ยเกมเนี้ยสเปคประมาณนี้เล่นได้หรือเปล่าก็เทียบเอาได้นะครับ ไม่ต้องไปโหลดแอปที่เอาไปดู เขาเรียกว่าดูอะไร ดูสเปคเครื่องได้นะครับ อืมคุณก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยโดยคร่าวๆนั่นเอง อ่าต่อไป เอฟ พี เอส Monitor นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า phone screen with the feature when you play your game and you view above top screen อ่าโอเค ตอนคุณเปิด เอฟ พี เอส นะครับ มันก็จะขึ้นตรง top บนหัว อ่าผมต้องชี้ให้ดูก่อนเนาะ นี่เห็นไหม ตรงด้านขวาซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี เอฟ พี เอส ขึ้นอยู่นะครับ เวลาคุณเล่นเกมเนี่ย มันก็จะ แสดง เอฟ พี เอส ให้ได้นะครับ ก็เอาไว้วัดประสิทธิภาพมือถือของคุณนะครับ ว่าประสิทธิภาพมือถือของคุณเนี่ย มันอยู่ระดับไหนเนาะ คุณก็สามารถ เลือกดูได้นะครับ เวลาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่เวลาผมดู เอฟ พี เอส แล้วมันวิ่ง หกสิบ ตลอดเนี่ย มันรู้สึกฟินมากๆเลยนะครับ มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมือถือเรามันกำลังเล่นอย่างลื่นไหลนะ มันกำลังมีประสิทธิภาพนะ มันทำให้ผมรู้สึกอยากเล่นเกมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับแอปนี้นะครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรสำคัญแล้วนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างคือคุณสามารถสร้าง shortcut folder ได้นะครับ ก็คือแบบว่าเอาไว้สร้างโฟลเดอร์เกมได้นะครับ อย่างเช่น หมวดนี้ หมวดเกมนี้เอาไว้ อ่า เล่นเกม power mode แบบ max สูงสุด หรือเกมโหมดนี้ โหมดนี้เอาไว้เล่นเกมแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ คุณก็สามารถกดบวกเกมได้ แล้วก็ย้ายไปโฟลเดอร์ต่างๆได้นะครับ อ่า อันนี้มันสามารถ boost พวกแอปต่างๆได้ด้วยนะครับ ถ้าแอปของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่าจะต้องใช้พลังงานหนักมาก อย่างเช่น โปรแกรมตัดต่อแบบเนี้ย โปรแกรมแต่งรูป มันต้องใช้พลังงานในการ render สูงนะครับ ในการตกแต่งสูง คุณจะต้องใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยดันประสิทธิภาพมือถือของคุณให้มันแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ถือว่าละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์จาก ที่ผมรีวิวไปได้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับทำให้มือถือคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปหรืออยากให้ผมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้า see you again บ๊ายบาย